ไปอีกเรื่อง
อา มาข่าวต่อไป
จะบอกว่าเมื่อวานมีเหตุนี้
อืม
เหตุวันหยุดนะคะโอ้ยตอนแรกเขาขึ้นพาดหัวเลยนะคุณแม่ว่าเป็นกราดยิงนะคะในสนามฟุตบอลนะคะ
อืม
ย่านคูคตพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ตกอกตกใจกันเลยนะคะแต่พอมีการไปตรวจสอบเนี่ยจะเป็นลักษณะของคือที่สนามฟุตบอลแห่งนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นลักษณะของสนามฟุตบอลที่มีการแข่งขันกีฬา
ค่ะ อืม
นะคะของ มีคนเข้าร่วมประมาณสัก200คนได้
ค่ะ
นะคะเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมีคนที่อยู่ในงานเนี่ย เหมือนถือปืนเข้ามา
อ้าว
แล้วก็เอามายิงคนที่อยู่
แล้วเข้ามาได้ไงอะไม่ได้ตรวจเหรออาวุธอะ
ในการแข่งขันเหมือนกัน อ๋อนั่นน่ะสินะคะอาวุธปืนนะคะที่มีการตกอยู่เนี่ยเป็นปลอกกระสุนปืนขนาด.380นะคะ5ปลอกแล้วก็มีเศษแบบพวกเหมือน
เออ อืม
ตะกั่วหัวกระสุนด้วยนะคะตกอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการสอบสวนนะคะคือในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอะไรหรอกนะคะแต่ว่าคือมันเป็นเหตุที่ อุกอาจอะ
มันอุกอาจอืม
แล้วมันเป็นที่สาธารณะที่แบบคนอยู่กันพลุกพล่านขนาดนั้นน่ะแล้วเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะล่าสุดทางตำรวจภูธรภาค1นะซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบนะคะก็มีการลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบนะแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปมีการสอบสวนนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือจากทางประชาชนแล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่นะคะถ้าพบเห็นเบาะแส
อืม
คนก่อเหตุสามารถที่จะแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยผ่านไปแค่คืนเดียวคุณแม่จับได้แล้ววันนี้นะคะ
อืม จับได้แล้วโอเค
ล่าสุดนะคะมือยิงรัวๆในสนามฟุตบอลนะคะก็ถูกทาง
ค่ะ
ด้านของทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้นะคะเป็นนายเอเรียกนายเอ
อืม
นายเออีกแล้ว <laughs> นายเอแล้วกันนะ
อืม นายเอนายบีเนี่ยมัน ก่อเหตุบ่อยจังเลยนะ
<laughs> นามสมมุติไงเพราะเดี๋ยวใส่ชื่อจริงเขาเดี๋ยวเขาฟ้องเรา
เออ เออ ก็นั่นน่ะสิ ก็นายเอนายบีนี่แหละ
ก็สามารถจับกุมตัวได้แล้วนะคะเขาเอาหนีไปแถวนู่นเลยไปไกลจันทบุรี
<chuckles> อืม เออ
นะคะแล้วก็เอาอาวุธปืนที่ก่อเหตุน่ะไปทิ้งคลองด้วย
แล้วมายิงทำไมอะ
ก็รับสารภาพว่าเป็นมือยิง
อืม
จริงๆน่าจะเป็นความขัดแย้งในส่วนของแบบเหมือนปัญหาส่วนตัวเนาะนะคะแล้วก็มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
สาเหตุก็เพิ่มเติมมากกว่านี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะคะจะมีการประสานงานกับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็ทางท่านผู้กำกับของสภ.คูคตนะมาร่วมรับตัวผู้ก่อเหตุไปด้วยนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะคือหลบหนีไปไกลเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืมแต่ก็ไม่รอดอืม
ใช่ตามติดตามจับกุมตัวได้นะคะก็ภาพนั่นแหละนะคะว่าเป็นหนึ่งในคนที่ก่อเหตุจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม จ้ะ